สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม The King of Fighter All Star ศึกสุดท้ายใน part ที่ 4 กันแล้วนะครับ เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวแล้วก็แนะนำรายละเอียดวิธีการอัปเกรดดาวตัวละครนะครับ ว่ามันมีวิธีการอัปเกรดยังไงบ้าง ใช้อุปกรณ์ใช้วัตถุดิบหรือว่าใช้ไอเทมอะไรบ้างในการอัปเกรดนะครับ โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรายละเอียดด้านในคลิปกันเลย เอาละตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม The King of Fighter All Star ศึกสุดท้ายกันแล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้แนะนำกิจกรรมสุ่มตัวละครให้ครบจำนวนตามที่กำหนดเพื่อรับของรางวัลกันไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็เลยจะมาแนะนำกันแบบต่อเนื่องเนาะแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับระบบการอัปเกรดดาวของตัวละครที่ผู้เล่นกำลังใช้งานอยู่นะครับ สังเกตไหมว่าตอนนี้ผมอัพตัวละครเป็นระดับ 5 ดาวอยู่ 2 ตัวแล้วนะครับ ก็มีโกโรไดมอนนะครับ มีชิรานุอิไมนะครับ ก็หลายๆท่านเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเข้าใจเกี่ยวกับระบบนี้กันแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังคงมีผู้เล่นอีกหลายท่านเหมือนกันนะครับ ที่ยังไม่ทราบว่าการอัปเกรดดาวตัวละครในเกมนี้เนี่ยมันมีขั้นตอนแล้วก็ใช้ไอเทมอะไรบ้างในการอัปเกรดนะครับ เมื่อวันก่อนนะครับผมไปเห็นโพสต์ที่หน้าแฟนเพจเกมเนาะมีผู้เล่นท่านหนึ่งนะครับผมกดพลาดเอาชิ้นส่วนตัวละครที่ใช้งานอยู่นะครับไปเป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดดาวตัวละครอื่นเนาะซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมต้องบอกก่อนว่าระบบการอัปเกรดดาวของเกมนี้เนี่ยค่อนข้างแตกต่างจากหลายๆเกมที่ผมเคยเล่นมานะครับซึ่งในเกมนี้เนี่ยการที่จะอัปเกรดดาวตัวละครได้นะครับนอกจากผู้เล่นเนี่ยจะต้องทำการเก็บสะสมชิ้นส่วนตัวละครตัวที่จะทำการอัปเกรดดาวให้ครบแล้วนะครับผมผู้เล่นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องหาชิ้นส่วนตัวละครอื่นๆด้วยเพื่อเป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดด้วยนะครับผมก็คือมันจะมีรูปดาวตรงนี้เนาะยกตัวอย่างนะครับถ้าผมทำการอัปเกรดนะครับผมดาวของตัวละครคุซานางิเคียวให้เป็นระดับ 5 ดาวเนี่ยผมจะต้องหาชิ้นส่วนของคุซานางิเคียวให้ครบ 80 ชิ้นส่วนนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็หามาได้ 88/80 แล้วเนาะหลังจากได้เศษตัวละครตัวที่เราต้องการจะอัปเกรดดาวมาครบแล้วนะครับให้ผู้เล่นเนี่ยสังเกตนะครับผมตรงรูปดาวสีเหลืองที่อยู่ข้างๆกันเลยนะครับลองกดเข้ามาดูนะครับ สำหรับดาวสีเหลืองเนี่ยมันก็คือ Energy ในการอัพดาวนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้แหละที่ผมบอกว่ามันแตกต่างกับเกมอื่นๆที่ผมเคยเล่นมานะครับ ส่วนมากมันจะไม่ค่อยมีระบบแบบนี้นะ เท่าที่ผมเล่นเกมอื่นมานะครับสำหรับ Energy ที่ใช้ในการอัปเกรดดาวตัวละครนะครับ จะถูกแบ่งออกเป็น 4 ระดับนะครับผมตามระดับของตัวละครตัวนั้นๆนะครับ มันก็มีตามนี้เลยครับ ก็มีระดับ R นะครับผม ระดับ SR แล้วก็ระดับ SR บวกนะครับ แล้วก็ระดับ SSR นะครับผม ก็คือตามระดับของตัวละครทั้ง 4 ระดับที่ผมได้เคยรีวิวไปเนาะ มาดูกันที่ตัวละครระดับ R นะครับสำหรับตัวละครระดับ R เนี่ยจะได้แต้ม Energy 1 แต้มต่อ 1 ชิ้นส่วนนะครับ หรือก็พูดง่ายๆก็คือจะได้ 1 ดาวต่อ 1 ชิ้นส่วนนั่นเองนะ แต่ถ้าเป็นตัวละครระดับ SR นะครับผม ก็จะได้ Energy 2 แต้มต่อ 1 ชิ้นส่วนนะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะถ้าผมเอาตัวละครโจนะครับ กด 1 ครั้งเห็นไหมว่าดาวที่เพิ่มมาก็จะกลายเป็นเลข 2 นะครับผม ต่อมานะครับเป็นตัวละครระดับ SR นะครับสำหรับตัวละครระดับ SR เนี่ยจะได้รับ 5 แต้มต่อ 1 ชิ้นส่วนนะครับเดี๋ยวลองกดดูเนาะ นี่นะครับก็จากเมื่อกี้ 4 ก็กลายเป็น 9 นะครับ แล้วก็สูงสุดเลยก็คือจะเป็นตัวละครระดับ SSR นะครับ จะได้ 15 แต้มต่อชิ้นส่วน 1 ชิ้นนะครับผม ซึ่งถ้าไม่จำเป็นเนี่ยบอกเลยว่าอย่าเอาเศษตัวละครระดับ SR หรือว่าจิ๊กซอว์แดงระดับ NSR มาใช้นะครับ เพราะว่าตัวละคร NSR เนี่ยมันหายากมากๆนะครับผม และนอกเหนือจากนั้นนะครับผมชิ้นส่วนตัวละครตัวเดียวกัน แล้วก็จิ๊กซอว์สีต่างๆนะครับ จะเพิ่มค่า Energy ให้เป็นจำนวน 2 เท่าเนาะอย่างเช่นนะครับ ถ้าปกติเนี่ยผมใช้เศษ ตัวละครอื่นเนี่ยมันจะเพิ่มแค่ 1 แต้มนะถ้าเป็นตัวระดับ R นะครับ แต่ถ้าผมจะอัปเกรดคุซานางิเคียวเนี่ยแล้วผมมีเศษของคุซานางิเคียวเหลือนะครับ ผมกดไปเนี่ยจากที่จะได้ 1 แต้มมันก็เพิ่มมาเป็น 2 แต้มเนาะเพราะมันก็ระบุไว้อยู่นะครับว่ามันจะเพิ่มให้ 2 เท่า นอกจากใช้ตัวละครตัวที่ซ้ำกันได้แล้วเนี่ยเรายังสามารถใช้จิ๊กซอว์สีทองแล้วก็จิ๊กซอว์สีแดงในการ เพิ่มค่าดาว Energy ได้นะครับผมโดยชิ้นส่วนสีทองเนี่ยจะเพิ่มให้ครั้งละ 10 แต้มนะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มให้เป็น 2 เท่าเนาะ ถ้าเป็นจิ๊กซอว์สีแดงก็จะเพิ่มให้ครั้งละ 30 แต้มเลยนะครับผมก็ แนะนำนะครับว่าอย่าเอามาใช้เนาะ แนะนำว่าให้หาเศษตัวละครอื่นที่เราไม่ใช้งานเนี่ยมาเพิ่มค่า Energy ในการอัพดาวจะดีกว่านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดไอเทมแล้วก็ วัตถุดิบต่างๆในการอัปเกรดดาวตัวละครเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกครั้งที่จะทำการอัปเกรดดาวตัวละครนะครับ ผู้เล่นเนี่ยจะต้องเลือกชิ้นส่วนตัวละครเพื่อที่จะเพิ่มแต้ม Energy ให้ครบตามจำนวนที่มันกำหนดนั่นเองเนาะ ถ้าตัวละครระดับ R เนี่ยอย่างตัวละครเคียวของผมเนี่ยมันเริ่มต้นที่ R เนาะ เพราะฉะนั้นวัตถุดิบในการใช้เนี่ยมันก็จะน้อยกว่าตัวละครระดับอื่นนะครับ ถ้าเป็นตัวละครระดับ SR เนี่ยเห็นไหมว่าถ้าเพิ่ม 5 ดาวต้องใช้ดาวถึง 100 แต้มเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวละครระดับ SR บวกนะครับผมใช้ 300 ดาวในการที่จะอัพเป็นระดับ 5 ดาวเลยนะครับผมเป็นอะไรที่เปลืองมากๆนะครับลำพังแค่หาชิ้นส่วนตัวละครของมันก็ยากแล้วนะครับ ยังต้องหาชิ้นส่วนตัวละครอื่นๆ เพื่อมาเพิ่มแต้ม Energy ดาวให้มันครบอีกนะครับผม โอเคก็ สำหรับการเพิ่มแต้ม Energy นะครับผมแนะนำว่าให้ผู้เล่นนะครับ กดเลือกทีละชิ้นนะครับ อย่าไปกดที่คำว่าวางทันทีอ่ะยกตัวอย่างผมกดที่คำว่าวางทันทีเนาะเวลาที่ผู้เล่นกดที่คำว่าวางทันทีเนี่ยทางระบบนะครับผมมันจะทำการสุ่มนะครับชิ้นส่วนเพื่อที่จะทำให้ Energy เนี่ยในการอัปเกรดดาวเนี่ยเต็มนะครับ ซึ่งมันมีโอกาสจะไปโดนชิ้นส่วนตัวละครที่เราใช้งานเป็นหลักด้วยนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเรากดพลาดไปเนี่ยแล้วมันไปโดนตัวละครระดับ SSR หรือว่าไปโดนตัวละครที่ผู้เล่นเนี่ยต้องการจะเอาไว้ใช้ในอนาคตเนี่ยมันจะค่อนข้างน่าเสียดายนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาจะกดเพิ่มดาวเนี่ยผมแนะนำว่าให้กดทีละครั้งดีกว่านะครับผมก็ค่อยๆเลือกเนาะว่าเศษตัวละครไหนที่เราคิดว่าจะไม่ใช้เนี่ยเอามาเป็นวัตถุดิบได้เลยนะครับ อย่างเช่นตัวละครนี้ผมคิดว่าผมจะไม่ปั้น ผมก็เอามาเป็นวัตถุดิบเลยนะครับ ส่วนตัวละครแมรี่นี่เห็นหลายๆคนบอกว่ามันหายากเนาะแล้วก็ หลายๆคนต้องการนะ แต่สำหรับผมผมยังไม่ต้องการ ผมใช้ไปก่อนนะครับผม ส่วนไอ้ตัวหัวโล้นเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างเก่งนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเก็บเศษมันไว้ก่อนเนาะตัวกรงเล็บเนี่ยถามว่าเก่งไหมมันก็เก่งนะครับ เพียงแต่ว่าผม ไม่ชอบตัวละครมันอ่ะมันไม่ค่อยเท่นะครับ ผมก็เลยไม่ได้ใช้งานเนาะแต่ถามว่าตัวมันเก่งไหมมันเก่งมากนะครับผมเห็นหลายๆคนเอาไปลง PVP อ่ะบางครั้งผมไปสู้ด้วยผมก็แพ้นะครับ ต่อไปเป็นตัวละครคิงนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมไม่ได้ใช้งานเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้เราก็ได้แต้ม Energy ครบเป็นจำนวน 60 แต้มแล้วนะครับผม ก็ตรงตามเงื่อนไขที่มันกำหนดนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตัวละครแมรี่อาจจะไม่ได้ใช้แต่เก็บไว้ก็ดีเนาะ เพราะว่ามันน่าจะหายากกว่าตัวละครระดับ SR นะครับผม นี่ตัวเนี้ยผมไม่น่าจะปั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นน่าจะเอามาเป็นวัตถุดิบได้อยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ตืดตืดตืดมันก็ได้แค่ 53 ชิ้นเนาะ 53 ชิ้น ผมสละเศษอาเทนาสักชิ้นหนึ่งดีกว่าเป็น 55 แล้วก็เอาเศษ แมรี่เนี่ยแหละ คงไม่ได้ใช้หรอกนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ได้แต้ม Energy ครบ 60 แต้มแล้วนะครับ ก็กดไปที่ยืนยันเลย หลังจากที่เราหาเศษตัวละครที่เราต้องการจะอัปเกรดดาวมาครบนะครับ พร้อมกับ ทำการเพิ่มแต้ม Energy ดาวในการอัปเกรดจนเต็มแล้วเนี่ยก็สามารถกดที่คำว่าอัพดาวเลยนะครับในการที่จะอัพดาวตัวละครมันก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่นะครับผมสำหรับตัวคุซานางิเคียวตอนเนี้ย ดาวที่ 5 มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ทั้งหมด 200,000 เหรียญทองเลยนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างเปลืองทีเดียวเหมือนกันนะครับ สังเกตนะครับว่าหลังจากที่เราอัปเกรดดาวเนี่ยพลังรบจะเพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะจาก 5,600 เพิ่มมาเป็น 6,100 นะครับพลังโจมตีจาก 4,500 เป็น 4,900 นะครับเพิ่มมา500เพิ่มมา 400 แต้มเลยนะครับผม พลังป้องกันก็เพิ่มมา100กว่าๆเนาะพลังชีวิตเพิ่มมาประมาณ 3,000 กว่าๆนะครับ ก็ เยอะนะและที่สำคัญเนี่ยหลังจากที่ผู้เล่นนะครับทำการอัปเกรดดาวตัวละครไปจนครบเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวละครนั้นๆเนี่ยก็จะปลดล็อก skill ใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับผมโดยเฉพาะตัวละครระดับ 5 ดาว 6 ดาวเนี่ยมันจะทำการปลดล็อก skill passive ติดตัวนะครับซึ่งตัวละครเกือบทุกตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ skill passive 2 skill เนี่ยมันจะค่อนข้างเหมือนกันเนาะก็จะเป็นเพิ่ม damage rate ในการโจมตีนะครับแล้วก็อัตราเลี่ยงเจ็บนะครับผมก็จะทำให้โจมตีแรงขึ้นแล้วก็รับ damage ได้เบาลงนั่นเองนะครับโอเคเราก็เปิด skill ไปเลยนะครับ หลังจากเปิดเสร็จก็เหมือนเดิมนะครับผมเราก็อัพไปเลยนะครับ ตึ๊ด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 นี่นะครับสังเกตมันจะมีตัวสีเขียวขึ้นเนาะว่า damage rate เพิ่มครั้งละ 0.15% นะครับเพราะว่าผมอัพทีละ 3 แต้มเลยนะครับผม นี่จากเมื่อกี้ 5% ก็กลายเป็น 5.9 แล้วนะครับเป็น 6.05 เนาะ ก็อัพไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีเหรียญทองเหลือมีแต้ม skill เหลือก็กดอัพไปได้เรื่อยๆเนาะหลังจากที่ทำการอัปเกรดดาวแล้วเนี่ยนอกจากผู้เล่นนะครับจะได้ skill เพิ่มมาอีก1 skill เนี่ยก็ยังสามารถปลดล็อกระบบชีพจรดาวได้อีก1จุดนะครับผมซึ่ง เนี่ยมันจะบวก status ต่างๆเพิ่มขึ้นมาให้กับตัวละครนะครับ โอ้ นี่นะครับผม ชีพจรดาวจาก 2 เป็น 3 นะครับพลังลบจาก 34,719 ก็เพิ่มมาเป็น 34,806 นะครับเพิ่มมาเกือบ100แต้มเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ในระบบมันจะมี status พิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้ในระบบที่ไม่ใช่ประลองทั้งหมดนักสู้ทั้งหมด Attack Defense HP ต่างๆเพิ่มขึ้น 1.4% นะครับน่าจะเหมาะกับการเอาไปใช้เนื้อเรื่องเนาะแต่ถ้าเอาไปลงประลอง PVP เนี่ยน่าจะไม่เห็นผลนะครับ โอ้ก็ โอเคเลยนะครับเนี่ยเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครใน ID ของผมก็ทำการอัปเกรดนะครับเป็นระดับ 5 ดาวทั้งหมด 3 ตัวแล้วเนาะ ก็มีตัวละครโกโดไดมอนนะครับมีชิรานุอิไมมีคุราสกิเคียวนะครับผม ก็ที่สำคัญเนี่ยผมแนะนำว่าภายในระยะเวลา 7 วันตั้งแต่เซิร์ฟเปิดเนี่ยควรจะอัปเกรดตัวละครให้ได้ 5 ดาวอย่างน้อย 3 ตัวนะครับมันมีเหตุผลอยู่เหตุผลก็คือตรงนี้เห็นไหมครับรางวัลกิจกรรมคาร์นิวัลนะครับผมซึ่ง มันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะ สังเกตไหมเงื่อนไขบอกว่าต้องมีนักสู้ 5 ดาว 3 ตัวนะครับผม ก็คือทำการอัปเกรดตัวละครให้ได้ 5 ดาว 3 ตัวอย่างที่ผมได้บอกไป แล้วสังเกตของรางวัลที่เราได้รับนะครับ เป็นอะไรที่คุ้มมากเนาะ เพราะว่าผู้เล่นจะได้รับเหรียญสุ่มตัวละครฟรีทั้งหมด 10 เหรียญเลยนะครับ ถ้าเราตีเป็นราคาในการสุ่มโดยใช้เพชรเนี่ยก็ประมาณ 2,260 เพชรเลยนะครับผมก็กดรับกันไปนะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยถ้าผู้เล่นคนไหนนะครับไหวนะครับที่จะทำการอัปเกรดดาวเพิ่มขึ้นเนี่ยก็แนะนำเลยนะครับ อัปเกรดตัวละคร 2 ตัวนะครับให้เป็น 6 ดาวก็จะได้รับชิ้นส่วนระดับ SSR มาฟรีนะครับผมสามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นชิ้นส่วนตัวละคร SSR ตัวไหนก็ได้ที่เราต้องการนะครับผมแล้วก็ถ้าสามารถอัปเกรดตัวละครตัวใดก็ได้ให้เป็นระดับ 7 ดาว 1 ตัวเนี่ยก็จะได้รับเชิงลึกสาวลึกลับนะครับสาวลบลับนะครับผมก็เป็นวัตถุดิบในการปลุกตื่นนะครับ อุปกรณ์ของอาเทนาคิงแมรี่คูล่าอะไรพวกนี้เนาะก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับผมแต่ผมบอกเลยถ้าเป็นสายฟรีอ่ะอย่าว่าแต่ทำให้ได้ 7 ดาวเลยนะครับลำพังจะทำให้ได้ 6 ดาวสักตัวหนึ่งก็เป็นอะไรที่ยากแล้วนะครับผมก็ค่อยๆลองทำกันไปนะครับ โอเคก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะพอมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นที่เข้ามารับชมทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับหรือว่าถ้าผู้เล่นคนไหนเนี่ยมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเกม The King of Fighter All Star ศึกสุดท้ายใน part ที่ 4 นะครับก็เป็นการแนะนำวิธีการอัปเกรดดาวตัวละครให้เพิ่มเป็นระดับ 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาวจนถึง 7 ดาวกันเลยนะครับก็หวังว่าน่าจะพอมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ ก็เช่นเคยนะครับถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆตามแบบฉบับสายฟรีเกมเมอร์ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิป EP ต่อๆไปครับ